ครับสวัสดีครับคุณพ่อ
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับผมเอ่อ เอฟ ซี ท่านผู้ชมก็คอมเมนต์กันมาเยอะนะครับผมว่ารอแนวทางของคุณพ่อนะครับผม
อ่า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 เดี๋ยวจะให้นะ
ครับครับพ่อคือเป็นคุณพ่อนี่ก็คือคิดค้นขึ้นมาเองอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ค้นมาเองแล้วก็สูตรของเรามันก็หลายสูตรก็ดี ก็ไปไปตรงหลักร้อยก็ไปตรงคนอื่นก็ด้วยนะก็ดีนะ
โอ้ครับครับ ถ้า
ก็มีแล้วก็เลยผสมกัน
ครับครับพ่อ
ก็เลยได้ นะ
ครับครับ ก็คือถ้าถ้าออกมาตรงเราก็มีความมั่นใจอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ครับ คือของเรามันเป็นตรงนะไม่ต้องกลับนะ
โอ้ครับ
ไม่ต้องไปโต๊ดแบบว่าไม่ว่าสองตัวสามตัวถ้าออกพอแม่นก็ตรงๆเลยนะ
ครับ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 พ่อ
ไม่เอาเลขไม่ไม่เอาเลขบนมาใส่ล่างมาเอาเลขล่างมาใส่บนนะล่างเป็นล่างนะ
โอ้ครับครับพ่อ
ถ้าถูกถูกตรงๆไม่ต้องกลับนะ
นี่ ครับครับพ่อ
เพราะเราคิดเป็นหลักหน่วยคือหลักหน่วยหลักสิบคือหลักสิบไงนะ
มี โอ้ครับก็คือถ้าได้ได้ตรงๆอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ตรงๆนะ
อืมครับ
เอาลองดูจะโชคดีกันนะ
ก็ ครับครับพ่อถึงจะหลายตัวหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะพ่อขอแค่ว่ามันถ้ามันตรงๆมันก็ยังโอเคนะพ่อเนาะ
มันมี มันมีตัวจริงอ่ะสามหางแล้วก็ตัวตัวรองมันจะมีสามหางนะแต่ยังเออก็ แต่ว่าเราซื้อไม่เท่ากันก็ได้นะให้ตัวจริงตัวจริงจะบอกให้เลยนะเก้าสองสี่นะ
เก้าสองสี่อ๋ออันนี้คือคือคือชุดใหม่ใช่ไหมพ่อหรือว่ายังไงครับ
อ่า อ่าเนี่ยแล้วก็เก้าสองห้านะอืม
อืมครับครับพ่อ
อืมแล้วก็เก้าสองหกนะ
ครับ
อ่าและไอตัวที่ว่าตัวรองเนี่ยนะ มันมีเก้าสองเก้า นะ อืมแล้วก็เก้าสองสองแล้วก็เอ่อก็ศูนย์สองสองอันนี้ตัวรองนะ
โอ้ครับ
แต่เน้นในสามตัวนั่นน่ะไอ้ ทีแรกกันนะ
ครับเก้าสองสี่เก้าสองห้าแล้วก็เก้าสองหกใช่ไหมครับพ่อ
ตัวนั้น เออนั่นแหละนั่นแหละนะ
ครับ อันนี้ก็คือเป็นบนอย่างเดียวเลยใช่ไหมพ่อ
บนอย่างเดียว
อืม
ไม่เกี่ยวกับล่างนะ
ครับครับพ่อ
เพราะว่าสองตัวบนก็สองตัวล่างมันจะได้ตรงกันนะมันมีไอ้สองเก้านะมันตรงกันนะ
ครับครับพ่อ
อ่ามันมี อะไรอ่ะสองห้า สองห้านี่ตัวรองนะแต่ตัวจริงมันสองศูนย์สองหนึ่งสองเก้านะ
อืมครับครับพ่อ
อ่าแล้วตัวรองมันก็มีอีก มันมีสามห้าห้าห้าเจ็ดห้านะอ่านั่นแหละ อันนี้ไอ้สูตรนี้มันมันไม่ยอมเข้ากันนะมันไม่ลงกันแล้วก็เลยเอาสายทั้งทั้งสองสูตรเลยว่าอันไหนแม่นนะ
อ๋อ อืมครับครับพ่อ
แต่มัน มันต้องแม่นมันต้องแม่นอยู่สูตรเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันต้องได้นะ
ครับครับสูตรข้างล่างแม่นไหมครับพ่อ
แม่นข้างบนก็ได้ก็ได้ตรงๆเหมือนกันล่ะนะ
อ๋อได้ตรงๆเหมือนกันกับข้างบนใช่ไหมครับพ่อ
นั่นแหละไม่ต้องไปกลับตัวนะถูกก็ถูกไปเลยนะอ่า
อืมครับครับครับพ่อ
อ่า
ก็คือตัวเน้นเน้นที่สุดก็คือมีสามตัวบนจะมีเก้าสองสี่เก้าสองห้าแล้วก็เก้าสองหกใช่ไหมครับพ่อ
นั่นแหละนั่นแหละนะแล้วก็เออ แล้วก็มีมันเออนั่นแหละสามตัวนะเป็นตัวยืนนะ
ครับครับพ่อก็คือถ้าท่านท่านผู้ชมงบน้อยๆเนี่ยสามารถเล่นแต่เล่นแต่เฉพาะตัวเด่นอย่างนี้ได้ไหมครับพ่อ
อืม เน้นตัวเด่นเลยนะแล้วก็
อืมครับ
เออ แล้วก็ไอตัวรองก็ว่ากันไปแล้วแต่กำลังทรัพย์นะ
ครับครับพ่อหลักๆเอาแต่ตัวเน้นเนาะพ่อเนาะ
อ่าไม่ว่าล่างหรือบนล่ะนะ
ครับ
เน้นอย่างนั้น
ครับ
แต่ล่างมันเป็นสองสองทางมันจะต้องถูกทางหนึ่งนะ
อืมครับครับพ่อ
จริงมันจะ
อ๋อ
มันจะมี สามหางเหมือนกันแหละแต่ทีนี้ว่า สามห้าห้าห้าเจ็ดห้าเนี่ยที่มันแยกกันจากสอง สองศูนย์สองหนึ่งสองเก้าเนี่ยนะนะ
ครับ
อ๋อโอเคนะแต่สามหาง
อืมมันมันคนละสูตรใช่ไหมครับพ่อ
เออมันไม่ยอมเข้ากันเข้ากันไม่ได้
อืมครับ
ก็เลยไอ้ตัว สองศูนย์สองหนึ่งก็จะเป็นตัวยืนนะนะสองเก้าเนี่ยนะตัวยืนนะ
ครับครับพ่อ
ตั้งแต่สามตัวแรกข้างบนนะตัวยืนนะนะ
อืมครับก็ก็คืออัน เลขสูตรสูตรล่างนี่จะมีสองสูตรก็คือเอามาทั้งสองสูตรเลยใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ใช่
อืมครับครับ ก็คือสูตรล่างมีสามห้า ห้าห้าแล้วก็เจ็ดห้าแล้วก็อีกสูตรหนึ่งจะมีสองศูนย์ แล้วก็สองห้าแล้วก็ตัวไหนอีกตัวหนึ่งนะพ่อ
สองห้านั่นก็เป็นตัวรองเหมือนกันแต่ไม่มีสองเก้าละตัวเต็งนะ
อืมครับครับพ่อ
อ่า ตัวเต็งก็สองเก้าสองหนึ่งสองศูนย์นะข้างล่างนะ
อืมสองเก้าสองหนึ่งสองศูนย์
อ่า
ครับครับผม
เลขของเรามันจะ ดูแล้วมันไม่มี ไม่มีห้าโอ้ไม่มีแปดนะ
อ๋อครับครับพ่อ
เจ็ด เอ่อ เจ็ดก็ไม่มีข้างบนมันมีเจ็ดห้าตัวเดียวข้างล่างนะ
ครับครับพ่อก็คือเจ็ดไม่มีบนก็คือล่างก็เป็นล่างอย่างเดียวนะพ่อเนาะ
นั่นแหละข้างล่างมันก็มีมีเลขกี่ตัวละ มีสองก็สี่ แล้วก็ห้าหกเก้านั่นแหละนะมีแค่นั้น
ครับครับพ่อ
เลขตัวนี้ข้างบนของเรามันไม่มีเจ็ดแต่ของใครจะมีเจ็ดเราไม่รู้มันสุดใครก็สุดมันเนาะเราไม่ว่า
อืมครับครับพ่อ อืม
เขาก็เขาก็แน่นะเราก็ไม่ลบหลู่เขาหรอกนะ
ครับครับพ่อ
แต่ของเราของเราก็เชื่อมั่นของเราอะนะ
ครับครับพ่อ
แค่นั้นแหละ
ก็ มี
นะ
มีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาว่าอยากได้สูตรเต็มเต็มอย่างเงี้ยครับพ่อ <chuckles> เมื่อกี่ร้อยตัวนะครับพ่อ มันมันกี่ตัวนะครับ
ไอ้สูตร สูตรที่จะมาคิดเหรอหรือว่าที่ทำแล้ว
สูตรที่ทำออกมาแล้วมันสามตัวกี่หางเจ็ดสิบกว่าหางใช่ไหมครับพ่อที่มันเป็นชุดเต็มอะครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละมันมันใช้หลายสูตรนะมัน
อืม
ถึงจะรวมได้นะ
ครับครับแต่ว่าก็คือเอาที่คุณพ่อตัดมาให้นี่น่าน่าจะโอเคกว่าเนาะพ่อเนาะ
อันนี้แบบโอเคแล้วฟันธงแล้วนะ
อืมครับครับพ่อ
ฟันธงแล้วนะ
ครับฝันฝันดีไหมครับพ่อ
ฝันมันก็ฝันหลายอย่างนะเอามาตีเป็นเลขไม่ได้อะมันตี ปัญหามันก็ มันถ้าฝันแล้วมาจับมาเรียงกัน มันไม่ค่อยเข้ากันละนะแต่ว่าเลขมันก็มีบ้างไอ้เลขฝันนะ
อืม
เอามาเรียงกันยากไปว่าใครฝันก็ตามมาเรียงยาก
ครับครับพ่อ
มันจะเขียนตัวแดงเขาเรียงมาเลยอย่างนั้นได้เออ
อืมครับครับพ่อ อืมครับก็คือ
ถ้าปู่องค์ใหญ่ๆก็มาเขียนน่าจะเป็นตัวแดงแล้วเรียงให้อย่างนั้นเชื่อถือได้ท่านก็
อ๋อ
ก็แบ่งทรัพย์ให้เราอะนะ
ครับครับพ่อ
แบ่งทรัพย์ให้เรานะ
ครับครับพ่อ
มีสายพญานาคเนี่ยสายสายพญานาคเนี่ย เมืองเขาร่ำรวยที่สุดนะ
อืมครับ
เทพ เทพพญานาคเนี่ยเพราะว่าเขามีเพชรนิลจินดาเงินทองอะไรของเขาตรงนั้นน่ะทรัพย์ใต้ดินเนี่ยนะ
ครับครับ
ที่ต้องเอาเสียงเราเนี่ยเขาแบ่งทรัพย์ให้ใช่ไหม อันนี้เรามาค้นเองมันก็
ครับพ่อ
อันนี้มันก็เป็นแต่ความคิดนะเนาะ
ครับครับพ่อ ครับก็
เป็นไปนะเผื่อโชคดีจะได้ ได้เงินหรอกนะ
ครับครับพ่อก็คุณพ่อก็ตั้งใจจะแบ่งปันให้อย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ถ้าแบ่งปันให้นี่แหละถ้าไม่แบ่งปันก็ไม่ให้นะไม่เคยให้ใครนะ
อืม ครับครับเพราะว่าคุณพ่อนี่ไม่เคยออกช่องอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ไม่มีไม่มีนะ
อืมครับ
ไปถามดูได้เลยช่องไหนแล้วแต่รู้จักไหมไม่มี
อืมครับครับพ่อ
นอกจากจะรู้จักเออ ช่องนี้นิวพารวยเนี่ยเขาอาจจะฟังจะดูเขาอาจจะ เออ ถ้าติดต่อมาหาเราก็ไม่ได้หรอกเพราะไม่มีเบอร์ให้นะนะ
อืมใช่ใช่ครับพ่อครับ
ไม่มีไม่มีเราไม่เจ็บ
ครับครับ ครับก็คือหลักๆนี่เราเราเน้นเป็นชุดโค้งสุดท้ายที่ให้มาวันนี้เนาะพ่อเนาะ
วันนี้เราโค้งสุดท้ายเลยฟันธงแล้วล่ะนะ
อืมครับครับฟันธงตัวโค้งสุดท้ายเนาะ
ถ้าออกช่องนิวนิวพารวยมันไปไกลอยู่นะก็ต้องล้วงเขาก็โผล่มาแล้วไต้หวันในเกาหลีนะ
โอ้ครับครับพ่อ
ไปถึงเยอรมันนู่นน่ะถึงอเมริกานู่นน่ะ
โอ้ครับ
อืมแต่เขาไม่รู้ ไม่รู้ว่าเบอร์ของเราเท่านั้นแหละไม่
ครับ ครับ
พอมีคนใจได้แล้วก็โทรไปบอกนะ
อืมครับครับพ่อครับ ครับผมยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับผม
เพราะคนที่ถูกที่ได้แล้วมาเขาบอกต่อกันแต่เขาไม่รู้เบอร์เท่านั้นแหละนะ
ครับครับครับพ่อ
โอเคขอให้โชคดีนะเจริญสุขเจริญพรนะ
ครับครับขอบคุณครับครับพ่อครับสวัสดีครับ นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับแนวทางของพ่อเพียรโค้งสุดท้ายนะครับผมบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะสามตัวบนสองตัวล่างนะครับท่านผู้ชมนอกตัวเด่นก็ที่แอดมินขีดเส้นใต้ไว้ให้เลยนะครับเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ทุนน้อยเนี่ยสามารถลงทุนแต่เฉพาะตัวเด่นแล้วก็ตัวเน้นของพ่อเพียรได้นะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็มีทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัวรองนะครับคุณพ่อก็แยกมาให้แล้วนะครับตรงๆไม่ต้องกลับนะครับท่านผู้ชมเนาะ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภกับพ่อเพียรในงวดนี้นะครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ